สวัสดีทุกคน ก็กลับมาพบกับ vlog อีกเช่นเคยนะคะ เปิด vlog ที่ไรหน้าสดทุกทีเนาะ อาจจะเป็น signature ของช่องเราไปแล้วก็ได้ ก็ต้อนรับเข้าสู่Kanok S Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปนะคะ วันนี้ฝนก็มาเปิด vlog ที่จังหวัดหนึ่งทาง East East นี่มันตะวันตกหรือตะวันออกไม่รู้อะ <laughs> ของประเทศตุรกีนะ ใกล้ๆพรมแดนของประเทศ เพื่อนบ้านอย่างเช่นซีเรีย อิหร่าน อิรัก อะไรอย่างนี้นะ ก็วันนี้นะคะ ฝนก็จะมา survey นะ มาเที่ยวนั่นแหละ แต่คือตอนแรกอะตั้งใจว่า เออ จะไม่ถ่ายดีไหม เพราะว่ามาแค่สองวันเอง ก็นั่นแหละ ตัดสินใจว่า เออ ถ่ายก็ได้เผื่อว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะ ตอนนี้ฝนอยู่ที่โรงแรม เอ่อ เดเดมันพาร์ค Elazığ นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเนาะ ฝนก็สั่งพิซซ่าไปนะคะ พอดีว่ามาถึงตั้งแต่ เก้าโมงเช้าก็เลยขอเขา early check in นะคะ เออ เขาก็ให้ early check in แล้วก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มเนาะ แล้วคือตอนนี้หิวข้าวมาก กำลังรอสามีมานะคะ ก็เดี๋ยวฝนให้ดูบรรยากาศนะ จริงๆตรงเนี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก ภูเขาตรงนู้นน่ะสวยมาก คือเมืองเนี้ยมันล้อมรอบไปด้วยแบบภูเขา แม่น้ำ บ่อเก็บน้ำใหญ่ๆอะไรเงี้ย ก็คือแบบเหมือนเขื่อน เหมือนบ้านเราอะค่ะ ระหว่างทางก็เออสวยดี แล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ เดือนมกราก็มีหิมะตกนะคะ ตามยอดเขาเนี่ย วันนี้ได้ออกไปไหนนะ เดี๋ยวฝนจะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน รอไปแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวกำลังเดินเอาพิซซ่าไปนะคะ ได้มาแล้วเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย What the fuck เรียกว่าลิฟค่ะ นี่ได้พิซซ่ามาแล้ว หิวข้าว ที่โรงแรมมันก็มีอาหารแบบตุรกีอะไรเงี้ย แต่ไม่อยากกิน วันนี้อยากกินแป้งนะคะ ก็นั่นแหละ ไม่ได้มีรวมตัวอะไร มาถึงก็เละอย่างที่เห็น ที่ผมสั่งมาอันเนี้ยเออปกติจะเสียเงินนะแต่ทีเนี้ยเขาแถมมาให้ ถ้วยละประมาณห้าเทเลกล่องแรก ไก่บาร์บีคิวนะคะเหมือนสิบเอ็ดสิบสองบ้านเลยโคตรอร่อยนะ อันนี้คือไก่ทอดมันฝรั่ง plain plain นะคะทั่วไป โคลาใส่หนึ่งลิตร แล้วก็เพปเปอโรนีนะคะเฮ้ยแต่ปกติเขาจะให้แบบพวกเออผงแบบพริกผงออริกาโน่แต่มันไม่มีอ่ะเออไม่เป็นไรนี่อ้อมนี่ อร่อย ผมสั่งใส่หกชิ้นมาค่ะกินคนเดียว
The next day.
มาพบกันนะคะในวันที่สองที่ Elazığ นะคะ เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลย ง่วงนอนมากกินแล้วก็นอนแล้วก็ไปที่ market มาแป๊บหนึ่งเนาะวันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปดู เอ่อ center ของ Elazığ กันนะ ระหว่างทางก็เจอเพื่อนด้วยนะ สลามสวยเลย อันนี้คือ center ของ Elazığ นะ วันนี้นะคะเราก็ จะอยู่ที่นี่ถึงเย็นนะ ก็จะกินข้าว กลางวัน แล้วก็กินข้าวกลางคืนนะคะ แล้วก็จะซื้อของเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็สามีดิฉัน จะไปตัดผม ผมสั้นไม่พอนะตอนเนี้ย
Two hours later.
เป็นยังไงอาชเกม How are you? ดูเขาไปตัดผมมาใหม่นะ เกี่ยวคือเข้าไปที่โคตอนมาใช่ปะแล้วคนแบบเยอะมากก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ แบบว่ามันเพิ่งจะเซลล์แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ up อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้สเวตเตอร์มาสี่ตัว ก่อนที่เขาจะเสิร์ฟ main นะคะ เขาก็จะให้เป็นแบบ side dish อันนี้ก็คือเหมือนสลัดมะเขือเทศ แล้วคนที่นี่เวลาเขากินสลัดเขาจะชอบบีบมะนาวนะ แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเบล balsamic อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสลัดทั่วไปเห็นป้ามีนี่ มีเลมอนตลอด
Onion.
อันเนี้ยของโปรดแบบเผ็ดอะเป็นแบบ pickle พริกแบบพริกดองอะอันนี้ดี
Eyvallah.
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนแป้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
No special bread there for the doner.
เออ ถ้าเหมือนเวลา
Protein.
ที่เนี่ยเวลาเขากินเคบับใช่ป่ะเขาเรียกว่า doner เนี่ยเขาจะใช้แป้งเนี้ยห่อ ใช่คนที่นี่เขาจะฉีกแป้งกัน แต่ที่ Elazığ อ่ะเหมือนแบบเขาก็จะดังพวกเรื่องขนม แบบพวก lokum Turkish delight แล้วก็ เอ่ออาหารเกี่ยวกับพวกเนื้อเนื้อวัวอะไรเงี้ยเขา
And this is mixed tomato salad with cucumber, this that.
The face look like I'm forcing you to eat.
No. Mm, so good.
อันนี้หน้าร้านนะคะจะเป็นเอ่อ doner พูดไปได้ยินปะวะคนในร้านโคตรเยอะเลยอะเกรงใจเขาอะไปก็แบบเขินไปอะไรอย่างงี้ มาแล้ว อ๋อ they do like this นี่หว่า Anyway, it's separate. น่ากินอะ
Dayı ba- başka ne var dayı?
Hepsini koydum. Bak tavuk,
He,
kuşbaşı, Adana, pilav, bu da döneri.
evet. Hiç domates de yapmamışsın dayı.
เออ อันเนี้ยเป็นแบบว่ารวมใช่ปะ เลยทีนี้เขาก็ทำแยกมาให้อย่างนี้เลยเว้ยถ้าปกติอะเขาจะรวมกันมาแล้วก็แบบ
İyi.
แบ่งกันกินนะคะในจานนึงเออดูดีอร่อยปะ
Allora.
อร่อยใช่ปะ ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ต่อนะ อันนี้ขนมอะไรนะ
This is kind of sweet.
มันชูโรสอะแล้วก็เขาก็โรยน้ำตาล
He? Nevşehir. Evet, gel hani.
ไปเช็คคืออะไร
Al bakalım dayı.
จืด น่ากินอะ
Eyvallah. Hayırlı işler.
ไป อืมแข็งชิบหายอืมแข็งชิบหาย
What is that crispy?
อืม crispy but hard.
Mmm, it should be hard. Soft maybe.
อืมแล้วเราก็กำลังเดินไป ที่ แกรนบาซ่านะคะ เขาก็จะขายแบบว่าของ อันนั้นอะไรอะ ลูก
Sınav chips.
เขาก็จะขายแต่แบบว่าพวกแล้วก็ขนมตุรกีแบบว่าพื้นเมืองต่างๆนะ เดี๋ยวก็จะเดินไปดูว่าจะซื้ออะไรไปฝากแม่ดี ต้องแกรนบาซ่าอืม
Bak, they're selling this one.
ฮี
Bunu çocuğa içireceğim işte. Ateş gibi olur mu? Look at hurma, fifteen lira.
อืม
Oh.
เนี่ย
Do they?
อันนี้คืออะไรนะเบบ
It's walnut there.
No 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 it's in Turkish name.
It's called ce- cevizli sucuk.
เออ
Like walnut sucuk this that.
It's coming from here. ดูดิเขาก็จะขายแนวเนี้ย
Yeah.
คล้ายๆแกรนบาซาร์ที่อิสตันบูลเลย แต่คือเขาจะขายกับ local นะ ราคาเลยแบบ ไม่แพงมาก
No, they're back to back. Coffee tree.
หัวแพะนะคะ
The sheep.
อืม
Dude.
Harput สองอืม Turkish delight interesting.
Now what's stomach?
อืม
Meh.
เฮ้ยอืออือ
No, do you remember the soup that I you drink in Avanos? They make from this brain, eyes.
นี่แหละตลาดเขาก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบคนท้องที่เขามาเดินแบบว่าซื้อของกินไปทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งที่บ้านแถวบ้านเราก็มีเหมือนกันก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไร มีทุกที่นะคะแบบนี้
See? A lot of shops.
อื ม
See? Hani? Bite more.
Hadi abi dur.
You like?
อร่อย
Değişik renkler de var beyefendi.
อลาดินก็มา
Abla çek böyle her tarafı çek.
<laughs>
Kardeş ben ne yapayım?
Öyle dayı vallahi.
Valla olsa yaparız abi, niye değil?
Ya buraya Nevşehir'den.
Ya para kazanmadıktan sonra bir yandan.
ขมปะเนี่ย อันนี้กาแฟมาจาก Harput นะ
No babe, very soft.
Harput เหมือนเป็นแบบ
Harput. This is the castle, babe.
เมือง นึง
Name of the castle.
รู อร่อยดีอ่ะ เหมือนมันเป็นพวกถั่วข้างใน แต่อันนี้มันจะเข้มกว่ายี่ห้อสีเขียวๆหน่อย เขาจะซื้อให้ได้เลยไอ้ขนมเนี่ย
And take video and try.
Buyurun.
เช็ด
Bayanlar önce der.
ออกมาแล้วก็ได้ขนมมานะคะ พอดีเมื่อกี้เขาให้ชิมกาแฟใช่ไหม แล้วมันมีคนแก่เดินมาชนเว้ย แล้วกาแฟหกเปิดสเวตเตอร์หมดเลย แล้วสเวตเตอร์สีเทาด้วยอ่ะ ยังไม่ทันได้เปิดถุงช้อปปิ้งให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ก็เราก็นั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปเดินเล่นถ่ายรูปต่อนะ ถ้าสมมติว่า vlog วันนี้ตัดไปก็คือแบตหมดนะจ๊ะ แล้วก็ไม่สามารถ เอามือถือถ่ายด้วย เพราะว่ามือถือแบตก็จะหมด ก็หนาวมาก หนาวแบบไม่โคตรหนาวอ่ะ คนก็ชอบมองนะ ดูดิ คนเดินผ่านไปผ่านมาก็มองนะจ๊ะ มองเวอร์ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ข้างบนนั้นกันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย
This one?
เออ look cute ระหว่างทางก็ร้านเยอะมาก นี่คือไก่ย่างตุรกีนะ น่ากินอ่ะ
Ayan.
ไก่ย่าง
I eat all
คือมันต้องกินกับส้มตำแล้วป่ะ ไป เห็นไหมคาเฟ่ข้างบน
uh, Cafe Melody.
เมโลดี้ ทางเข้านะคะ
Kafeterya buradan mı çıkıyorsun?
โห คนเยอะอะตัดสินใจนะคะ มาขึ้นมา ดูข้างนอกแบบคนน้อยมากพอเข้ามาโห ดูดิ แต่มันก็ดูน่านั่งนะจากข้างนอกอะได้มาแล้ว สั่งเป็นน้ำมะม่วงปั่นเป็นไงอร่อยปะไม่อร่อย <laughs> โอเคใช่ไหม
Not so good, but it's okay.
เออ
Not like I make in Thailand.
ก็เดี๋ยววันนี้มาปิด vlog วันนี้ก่อนนะ เพราะว่าแบตจะหมดค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะนั่งชิลๆกันที่นี่แหละ แล้วก็อาจจะไปเดินเล่นต่อซื้อของต่อเนาะ ก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่โรงแรมเลยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย มื้อดึกนะคะ สั่งพิซซ่าอีกแล้วจ้า นี่น่ารักนะโอ๊ยอันนี้ super rolls ก็มีแฮม มีสุจุก มีชีส มีมะเขือเทศ แล้วก็เป็น เอ่อมะกอกดำอีกอันหนึ่งนี่อันนี้เป็นไก่ ไฟมันเหลืองๆนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น chicken wing นะคะก็ขอปิด vlog day two ไปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่ามันดึกแล้วแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็คงต้องนอนนะคะ มีฝนกลับบ้านแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าพรุ่งนี้จะมี vlog อะไรเพื่อนๆดูเพิ่มเติมไหม เพราะว่าคิดว่าพรุ่งนี้คงจะ late check out กัน คงขี้เกียจออกอะไรเงี้ย รอกลับบ้านเลยทีเดียวตอนสี่โมงเย็นนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ Good night สวัสดีนะคะ vlog ที่ Elazığ วันที่สามนะ ก็วันนี้ฝนจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็late check out นะ น่าจะประมาณบ่ายสอง ก็จะออกไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ที่ center เนาะคงจะขอปิด vlog ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แต่ถ้ามีfootage อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวฝนก็จะ insert ในวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ